สำบายดีครับพี่น้อง ตอนนี้ติ่งตังอยู่ที่บ้านหนองห้างนะครับ ตำบลกุดหว้า อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เมื่อนี้ติ่งตังจะพาพี่น้องนะครับไปเดินป่าเนาะ ไปที่ภูผาผึ้งนะครับ ไปเบิงธรรมชาติเดินป่าชมธรรมชาติ เบิงป่าเบิงเขานะครับ ซึ่ง ระหว่างทางนะครับก็จะมี ต้นไม้พันไม้นะครับ ซึ่ง พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอเนาะก็จะคุ้นเคยดีนะครับว่ามีอีหยังแน่นะครับ แต่ว่าที่นี่นะครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติภูผาผึ้งนะครับ ก็จะมีหลายจุดที่น่าสนใจเช่นกันนะครับผม นี่แค่ขนาดทางเริ่มนะครับ ผมก็ยังมีดอกไม้เป็นดอกไม้ป่านะครับ ที่ขึ้น น่าจะเป็นตามฤดูเนาะฤดูกาลฤดูฝนจังซี่นะครับผมก็จะเป็นดอกไม้ป่าอายุสั้นนะครับ จักว่าเอิ้นว่าดอกหยังดอก <laughs> แต่ว่า ออกดอกหลายนะครับ เป็นป่าเป็นนี่เลยนะครับ สวยงามมากนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงจุด เริ่มต้นนะครับที่จะเดินศึกษา เส้นทางธรรมชาติภูผาผึ้งนะครับ ผมก็จะมีป้ายบอกนะครับเฮาก็ย่างตามทางนี้ล่ะนะครับผม จุดแรกนะครับที่จะไปนะครับก็จะไป น่าจะ เป็นคลิปที่2คลิปถัดไปนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ยาก <laughs> แค่เริ่มต้นนะครับกะมีความรู้สึกว่า ใช้พลังงานหลายเติบนะครับ ก็ได้หยุดได้เซาไปนะครับ คลิป <laughs> ก็เริ่มเป็นสั้นๆนะครับผม <laughs> เสียงหายใจก็เริ่มแห้งขึ้นแห้งขึ้นนะครับขณะนี้ขนาดเริ่มต้นนะครับผม ในระหว่างทางนะครับก็จะเห็น หมักบก <laughs> ต้นหมักบกมีเห็นต้นไม้ต้นอิหยังหลายๆอย่างนะครับนำข้างทางนะครับ ตลอดสองข้างทางนะครับ คลิปนี้ติ่งตังก็จะพาพี่น้องนะครับ ไปเบิ่งต้นไม้พันไม้นะครับเป็นไม้พื้นเมืองอีหยังหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ผมจะดู ความอุดมสมบูรณ์นะครับ ทาง บ้านเฮาก็ยังมีเหลืออยู่นะครับ โดยเฉพาะที่ภูผาผึ้งแห่งนี้นะครับผม แล้วก็คลิปถัดไปนะครับติ่งตังก็จะพาพี่น้องไปที่ ไปชมสะพานหินนะครับ แล้วก็ถ้ำโพงนะครับ แล้วก็ ผาผึ้งแล้วก็ ถ้ำฝ่ามือนะครับผม แล้วก็ จะเป็น ลานหินปุ่มนะครับชื่อเพิ่นเนาะ ก็จะอยู่ด้านบนสุดนู้นนะครับ ก็จะใช้เวลาในการย่างหลายเติบนะครับ ซึ่งเราก็จะผ่านต้นไม้ใบหญ้าต้นมอสต้นอิหยังเขียวชอุ่มนะครับ เพราะว่าช่วงหน้าฝนนี่ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ ในระหว่างทางนะครับผม ติงตังก็ย่างไป ย่างไปง่วงหน้าง่วงหลังพร้อมนะครับ <laughs> เพราะว่า <laughs> คือนานฮอดแท้จั่งซี้ได้ไหมครับ เพราะว่าก็มีการปีนป่าย ก็บ่ได้ลำบากขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะ เจ้าหน้าที่อุทยาน เพิ่นกะทำทางนะครับ เพิ่นกะย่างขึ้นย่างลงอยู่เรื่อยๆ นะครับผม ก็ทางก็จะเดินสะดวกนะครับผม จะมีเส้นทางที่ชัดเจนนะครับ สำหรับเส้นทางเดินธรรมชาตินะครับ เป็นศึกษาธรรมชาติภูผาผึ้งแห่งนี้นะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับ มีโอกาสผ่านไปผ่านมาเนาะ อยากจะมาศึกษาเส้นทางธรรมชาตินะครับ มาเบิ่งความเป็นธรรมชาตินะครับ ที่ยังหลงเหลืออยู่เนาะ นำภาคอีสานเฮานะครับ ก็ยังพอมีอยู่นะครับผม แล้วก็มาชมความงามนะครับของลานหินปุ่มที่อยู่ด้านบนสุดนะครับ สุดซอยว่าซั่นเถาะ <laughs> ก็จะเป็นหน้าผาแล้วก็จะเป็นลานหินนะครับ ซึ่งติงตังก็จะนำเสนอในคลิปถัดๆ ไปนะครับผม มาไหว้พระที่ถ้ำฝ่ามือนะครับ แล้วก็มาชมผาผึ้งนะครับ มาชมสะพานหินนะครับ ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ ผมก็สามารถที่จะตามรอยคลิปของติงตังได้เลยนะครับผม การเดินทางไปมากะสะดวกนะครับ รถสามารถที่จะจอดด้านล่างนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นสำนักสงฆ์นะครับ เป็นประมาณจั่งซี้นะครับ ช่วงท้ายคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นต้นไม้พันไม้นะครับ ต่างๆ ที่เห็นตามข้างทางเนาะ ติงตังก็นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผม คลิปถัดไปนะครับ ก็จะพาไปสะพานหินนะครับ ถ้ำโพง แล้วก็ผาผึ้ง แล้วก็ถ้ำฝ่ามือนะครับผม แล้วก็ลานหินปุ่มเป็นลำดับสุดท้ายนะครับผม จั่งใดก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของติงตังด้วยนะครับผม พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ